ครับบทบทขึ้นบนอาสน์ โยมเจริญพรโยมหาที่นั่งนะโยมนะ เจริญพรหาที่นั่งตามอัธยาศัย อยากนั่งตรงไหนอยากนั่งตรงไหนก็ก็ดูนะโยมนะอยากนั่งตรงไหนก็ดู ครับนั่งนั่งแค่เต็มอาสน์นะมีแค่นั้นก็นั่งแค่นั้นที่เหลือนั่ง ที่เหลือไม่ต้องครับ ครับเอาแค่เต็มอาสน์สาธุ เจริญพรนะคุณโยมนั่งตามอัธยาศัยนะเดี๋ยวเราจะได้ ไหว้พระ อ่าไหว้พระรับศีลกันนะโยมนะเดี๋ยวเราได้ไหว้พระรับศีลกัน ต้องบอกว่าศีลนั้นสงทำให้สูงศีลนั้นสูงทำให้สวย ศีลธรรมนำให้รวยแล้วก็ศีลช่วยทำให้รอด ศีลช่วยทำให้รอดนะโยมนะเจริญพรกับคุณโยมบริษัท ซี พี แรม ใช่ไหม ซี พี แรมจำกัด อันนี้มาร่วมทอดกฐินกี่ล้านดี ยังไม่ได้นับโยมบอกว่ายังไม่ได้นับไม่ต่ำกว่าล้านว่าอย่างนั้น ตอนนี้มีหลายร้านข้างล่างโยม ข้างล่างมีหลายร้านนะโยมนะร้านอาหารนะ ร้านอาหารมีหลายร้าน นะ อาตมาไม่เคยนะโยมนะเพิ่งมาที่ร่วมงานกฐินวัดคลองหนึ่งเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรก ท่านอาจารย์พระไวยดีกาสายันท่านบอกว่าท่านมาหา ท่านบอกอาตมาไว้ตั้งแต่โน้นก่อนเข้าพรรษาอีกเลย ก็บอกมาหาถ้าว่างมาช่วยหน่อย วันนี้ที่วัดอาตมาเนี่ยมีงานเหมือนกัน ก็แต่ก็ไม่เป็นอะไร โยมนะมาช่วยกันมาให้กำลังใจกัน เอานะลำดับต่อไป เจริญพรเรียนเชิญเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมสาธิตพงพรสกุลเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมสาธิตอ่าที่เก่งที่เก่งช่วยจุดเทียนชนวนให้หน่อย เก่งเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะโยมจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย อ่าคุณโยมที่นั่งอยู่โยมประนมมือนะโยมนะยกเว้นคนที่กำลังจะติดต้นผ้าป่าไม่เป็นไรติดเรื่อยไปติดกฐินติดเรื่อยไปโยม โยม
โอเคได้ได้
เทียนเทียน
ใส่น้ำตาลใส่พริกป่นเลยค่ะถั่วหมดไม่เป็นไรเราไม่มีพริก
คนที่จะร่วมทำบุญกฐินโยมก็ติดเรื่อยไปเจริญพรโยมสาธิตเจริญพรโยมกดสาธิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
มาเร็วใส่เลย
อ่าโยมทั้งหมดโยมหาที่นั่งนะโยมนะ
เดี๋ยวคน
โยมกรรมการของวัดรบกวนขอเก้าอี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะขอเก้าอี้ขึ้นมาเพิ่มหน่อย นะขอเก้าอี้ขึ้นมาเพิ่มหน่อย อ่าโยมประนมมือขึ้น อ่าโยมประนมมือขึ้นนะโยมนะโยมประนมมือขึ้น ประนมมือไว้นะโยมนะโยมประนมมือไว้ นะประนมมือไว้ โยมประนมมือไว้นะเดี๋ยวพระท่านจะเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน คนที่จะทำบุญก็โยม